สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนางเอฟรินเฮนผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติหรือว่า ดี เอ็น ไอ ของสหรัฐอเมริกานะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยังคงต้องการยึดครองดินแดนส่วนใหญ่ของยูเครนแต่จากการที่กองกำลังของรัสเซียเริ่มอ่อนแรงลงจากการสู้รบนั้นมีแนวโน้มว่ารัสเซียจะยึดพื้นที่ของยูเครนได้ในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับโดยทางด้านแอปรินเฮนนั้นเนี่ยระบุว่าการประเมินข้อมูลของข่าวกรองสหรัฐเกี่ยวกับสงครามในยูเครนที่ดำเนินมากว่าสี่เดือนนั้นหน่วยงานด้านข่าวกรองหลายแห่งเห็นตรงกันว่าสงครามนั้นจะยังคงยืดเยื้อต่อไป ในระยะสั้นภาพของสงครามจะยังคงค่อนข้างดุเดือดท่าทีของรัสเซียต่อชาติตะวันตกนั้นก็จะแข็งกร้าวมากยิ่งขึ้นนะครับ ความเห็นของแอปรินเฮลนั้นเนี่ย รัฐ สะท้อนให้เห็นว่าเม็ดเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐที่สหรัฐและก็ประเทศอื่นๆช่วยยูเครนจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยนั้นอาจไม่ช่วยพลิกเกมในการต่อสู้กับทางด้านรัสเซียในเร็ววันนะครับทางด้านเอฟรินเฮนนั้นยังระบุด้วยว่าปูตินยังจะคงมีเจตนารมณ์เดิมในการโจมตีดินแดนส่วนใหญ่ของยูเครนแม้ยูเครนจะสามารถต้านทานการบุกยึดกรุงเคียฟเมืองหลวงของตัวเองได้เนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นแต่ทำให้รัสเซียนั้นก็เปลี่ยนเป้าหมายหันไปยึดภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกได้ ได้แทนเนี่ยนะครับ แล้วก็ทางด้านแอปรินเฮนนั้นก็ยังบอกนะว่าปูตินยังคงมีเป้าหมายทางการเมืองเหมือนเดิมอย่างที่เราเคยคิดไว้นั่นคือการยึดพื้นที่ส่วนใหญ่ของยูเครนให้ได้ทั้งนี้ทางด้านแอปรินเฮนนั้นได้แสดงความเห็นดังกล่าวหลังจากที่ผู้นำประเทศสมาชิกนาโต้ประณามรัสเซียว่าเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของนาโต้และให้คำมั่นที่จะเพิ่มสมรรถนะกองทัพยูเครนให้ทันสมัยมากขึ้นรวมถึงยืนหยัดเคียงข้างกองทัพผู้กล้าของยูเครนนะครับซึ่งนี่แหละครับทางด้านเอฟรินเฮนผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาตินะฮะหรือว่า Director of National Intelligence นะครับตัวย่อก็ ดี เอ็น ไอ ออกมาบอกนะฮะว่าจุดประสงค์ของปูตินนั้นต้องการที่จะยึดยูเครนเนี่ยทั้งหมดแล้วก็คาดว่าสงครามเนี่ยอาจจะยืดเยื้อต่อไปอีกระยะหนึ่งเนื่องจากว่าสิ่งที่ตะวันตกนั้นทุ่มสรรพกำลังไปให้ยูเครนไม่อาจต้านทานรัสเซียได้แม้ว่ารัสเซียนั้นจะอ่อนล้าอ่อนแรง แต่ว่าสงครามนั้นยังคงมีอยู่ต่อไปเช่นเดียวกับที่ทางด้านก่อนหน้านี้อังกฤษเองก็เคยออกมาบอกนะครับว่าตะวันตกนั้นอาจจะต้องใช้เวลาเนี่ยครับในการช่วยเหลือยูเครนไปในระยะยาวบางครั้งอาจจะถึงสิบปีก็ได้นี่เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่ทางด้านฝ่ายตะวันตกนั้นกำลังประเมินสถานการณ์ระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนก็รอดูนะครับว่าเป็นอย่างที่พวกเขาประเมินหรือไม่นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THAInternews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ